หลังจากที่เราได้รู้จักความหมายและผลกระทบของข่าวปลอมกันแล้ว ก่อนอื่นเราต้องรู้จักประเภทของข่าวปลอม เพื่อให้สามารถแยกแยะข่าวได้ ซึ่งวัดได้จากระดับความรุนแรงที่กำหนดจากเจตนาของผู้เขียน โดยเรียงลำดับตามความรุนแรงจากน้อยไปหามาก สามารถแบ่งได้เจ็ดระดับดังนี้ ระดับที่หนึ่ง เนื้อหาล้อเลียนเสียดสี เชื่อว่าหลายคนคงนึกถึงเพจตลก เพจล้อเลียนต่างๆ ซึ่งจัดเป็นข่าวที่มีพิษภัยน้อยที่สุด เนื่องจากทางผู้จัดทำไม่มีเจตนาในการสร้างความเข้าใจผิด แต่ทำเพื่อให้เกิดความขบขันเท่านั้น ระดับที่สอง เนื้อหาไม่ตรงพาดหัว การโยงมั่วคือการที่มีข้อมูลสองอย่างที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย แต่ถูกนำมากล่าวถึงในข่าวเดียวกัน หรือทำให้มาเชื่อมโยงกัน เช่น งานวิจัยเผย สมุนไพรครอบจักรวาลรักษาได้ทุกโรค แล้วโยงไปขายของ ระดับที่สาม เนื้อหาชี้นำ การเขียนข่าวเนื้อหาข้อมูลจริง โดยจงใจบิดเบือนหรือใส่ร้ายให้เข้าใจผิด โดยการชี้นำไปในทางใดทางหนึ่ง มักพบในข่าวการเมือง ระดับที่สี่ เนื้อหาที่ผิดบริบท คือการที่เอาสิ่งที่เกิดขึ้นจริง รูป ข้อความ คำพูด แต่เอามาใช้แล้วพูดถึงอีกเรื่องหนึ่ง เช่น การเอารูปภัยธรรมชาติในต่างประเทศแล้วมาเขียนบอกว่าเกิดขึ้นที่ประเทศไทย ระดับที่ห้า เนื้อหาแอบอ้าง คือการรายงานข่าวแบบปกติ แต่อ้างไปยังบุคคลหรือแหล่งข่าวที่ไม่จริง ยกตัวอย่างเช่น ผู้นำประเทศกล่าวว่า ข่าว ซี เอ็น เอ็น รายงานว่า แต่แท้ที่จริงแล้วผู้เขียนข่าวแอบอ้างเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือไปเอง ระดับที่หก เนื้อหาหลอกลวง เป็นการปลอมหรือตัดต่อภาพ เสียง วิดีโอ ที่เป็นภาพข่าวจริง หรือแม้แต่กระทั่งการเอาโลโก้ของสำนักข่าวที่น่าเชื่อถือมาใส่ แต่ดัดแปลงหรือตัดต่อเพื่อสร้างเรื่องหลอกลวง ระดับที่เจ็ด เนื้อหากุขึ้นมา ซึ่งเป็นขั้นที่รุนแรงที่สุดของ Fake News เนื่องจากเป็นข่าวที่กุขึ้นมาทั้งหมด เป็นข้อมูลเท็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้เขียนมีเจตนาที่จะหลอกลวง หรือใส่ร้ายจากผู้ไม่หวังดี ตัวอย่างเช่น เว็บไซต์สำนักข่าวปลอม หรือการปลอมเป็นบุคคล ทำให้เราเข้าใจว่าข่าวนั้นเป็นเรื่องจริง จะเห็นได้ว่าข่าวปลอมหลากหลายรูปแบบอยู่รอบตัวเรา และไม่ยากเลยที่เราจะรับรู้ได้ถึงระดับความรุนแรงของข่าวปลอม หากเราไม่อยากตกเป็นเหยื่อ เราจะต้องสร้างภูมิคุ้มกัน รู้จักการคิด วิเคราะห์ แยกแยะว่าข้อมูลไหนจริง ข้อมูลไหนปลอม ในตอนต่อไปเราจะพาทุกคนไปรู้จักวิธีการตรวจสอบข่าวปลอม เพื่อจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของข่าวปลอม และไม่เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความเข้าใจผิดในสังคม